ครับมาดูวิธีการวนน้ำนะครับ แบบไม่ช้ำนะครับปลาไม่ช้ำนะ น้ำเรื่อยๆนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะจะให้วิ่งนานแค่ไหนนะครับ ใช้ง่ายๆครับกระมัง ดำใบใหญ่ใบหนึ่งนะครับใบละ100อะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็หาปั๊มน้ำสักตัวนะตัวเล็กๆนะ เนี่ยผมง่ายๆเลยครับ ทำง่ายๆเลย นะครับเนี่ย แล้วปลาก็วิ่งเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากกลับด้านเราก็พลิกเอานะ พลิกเนี่ยพลิกตัวได้ ครับผม ไม่ต้องกลัวปลาโดนดูดนะครับมันมีตะแกรงอยู่นะ ปลามันก็ไม่โง่ให้โดนดูดนะครับ ง่ายๆนะ เนี่ย ถ้าเราวนน้ำได้สัก2 วัน 3 วันแล้วเนี่ย จะเพิ่มสเต็ปเพิ่มขึ้นก็เอาตัวผู้ดุๆใส่ตรงกลางนะครับ มันจะตอนนี้ปลามันจะไปเกาะโหลแล้ว ถ้าใส่ตัวผู้ดุๆปลามันจะไปเกาะโหล นี่นะ เดี๋ยวสักพักนึงอ่ะมันจะวิ่งเข้ามาเกาะโหล มันจะทำให้ปลาได้สเต็ปการเกาะกัดเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับ แต่เราต้องระวังนะครับ